ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จุดชมวิวจะไปบ้านห้วยน้ำขาวนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นเดือนตุลาปลายๆตุลาแล้วนะครับ ช่วงนี้ชาวบ้านเขาก็เริ่มทยอยเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ นี่ไร่ข้าวอยู่นี่นะครับ เขาเพิ่งจะเกี่ยวข้าวตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ สิ่งที่ได้จากที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็จะมีกลิ่นเกี่ยวข้าว กลิ่นต้นข้าวนะครับ หอมมากเลยนะครับ นี่ กลิ่นต้นข้าวหอมๆอย่างนี้ก็ต้องเจอกันปีละครั้งนะครับ ถ้าไม่ใช่ใกล้ๆช่วงปีใหม่แล้วพวกเราก็จะไม่เจอนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทำไร่ก็จะรู้สึกว่ามัน Amazing มากนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เขาทำไร่แล้วเขาก็รู้สึกเฉยๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ นี่นะครับไร่ข้าวนะครับที่ไร่ข้าวตรงนี้ก็เป็นไร่ข้าวของพี่ชายผมนะครับ ตรงนี้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ นี่ครับ